สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
กลับมาแล้วคุณผู้ชมครับ และแน่นอนครับชั่วโมงที่ 2 แบบนี้ฮะอยู่กับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะในชั่วโมงนี้กลับมานะคะ เราจะมาฟังเสียงเพราะๆ
สวยๆ
หวานๆสวยๆของน้องจอยกันนะคะกับเพลงคนรักปากร้ายนั่นเอ
จากจอย
ง
AF8 ครับ
ดูเลยค่ะ
ฉันมันคนปากเสีย ชอบพูดจาไม่ดี ไม่เคยรู้ตัวสักทีทำให้เธอน้อยใจไปจากฉันไม่พูดไม่จา แล้วต้องทำอย่างไร ให้เธอคืนกลับมา ฟังคำขอโทษจากปากที่ให้สัญญาต่อจากนี้จะเป็นคนดี จากใจคนรักที่อยากให้รู้ เสียใจที่สุดรู้ไหม ที่ฉันพูดจาแรงๆจนเธอหายไป จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที ฉันขอโทษ จากใจคนรักที่อยากให้ รู้ เสียใจที่สุดรู้ไหม ที่ฉันพูดจาแรงๆจนเธอหายไป จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที ฉันขอโทษ ขอเจอเธอได้ไหม ไม่ชอบเลยแบบนี้ อยากเลิกร้องไห้สักที อยากให้เธอเห็นใจคนปากร้ายที่มันรักเธอ คนปากร้ายที่ยังรักเธอ
โอ้ โห น้องจอยครับ
คะ
พี่เชื่อแล้วครับว่าน้องจอยเสียงสวยจริงๆ
สวยมากคือไม่แปลกใจว่าทำไมได้เป็นตัวแทนมหาลัยมาแล้วเข้าบ้าน
เออ
AF มาอย่างสง่างาม
ใช่เพราะว่าเสียงน้องสวยมาก
เสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
เพราะแล้วเสียงแบบหอมหวานอ่ะ
น่าฟังมากเลยเนาะ
ผมนำเสนอให้เขาเหมาะสมมากกับการที่จะไป featuring กับพี่ก้อพาสเทล
ทำไมอ่ะ
กับวงของเขาเพราะสไตล์มันเหมาะมากอ่ะ
เอาแนวเพลงแบบสวยๆแบบฟัง
เออเอาเชิญนั่งเชิญนั่งครับน้องจอย
สบายๆ นะคะ
เดี๋ยวพี่คิวไปเอาผ้ามาให้
แล้วก็ ให้น้องจอยร้องอีกสัก 5 เพลงไม่ได้เหรอ
ฮะ อีก5เพลงนั้นต้องซื้อคอนเสิร์ตใหญ่แล้วครับผม
กำลังฟังเพลินเลยอ่ะ
ถ้าเกิดแกจะเอาขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ยก็พูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่เขา
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ก็จะมีคอนเสิร์ตไม่ใช่หรอเออ
ใช่เดี๋ยวนี้เขากำลังจะมีคอนเสิร์ตน้องจอยคอนเสิร์ตอะไรยังไงมัน battle กับใคร
เล่าให้ฟังเลยดีกว่าใช้ไมค์ด้วยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะก็จะมีสองคอนเสิร์ตค่ะเป็นมินิคอนเสิร์ตก็ในวันที่7เมษาก็เป็น
ครับ
battle เป็น dream battle ของจอยกับพี่แววเป็น battle กัน
คือแข่งกัน2 คน
ใช่ค่ะเหมือนกับ
ซัดกันเลย
ใช่ร้องแบบ battle กันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
เพิ่งเห็นว่าติดไมค์เลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องใช้ไมค์กัน
<laughs> ตีไวเลตตีไวเลต
โป๊แตกมาก
น้องตีไวเลตครับ
อ๋อก็คือมีการ battle กัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี29เมษาค่ะก็
ครับ
ค่ะ
มีเป็นคอนเสิร์ตจอยกับพี่เต๋า
โอ้โห
คือ battle กันเหมือนกัน
อันนี้เป็นไม่ battle อาจจะตบตีกันบ้างเล็กน้อย
อ๋อต้อง
อ๋อแล้วเรา
ตาม
ติดตาม
จะไปแบบ
สไตล์
7 เมษา
ซื้อ บัตรอะไรไงที่ไหนอะ
กับ 29
ใช่ค่ะก็ติดตามได้ทาง
เออ
V ขีดกลาง Booking
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ได้ทางทวิตเตอร์จอยก็ได้ค่ะ
2AF อ่า
หรือไม่ก็ทางขับจอยดีกว่าจอย
อ๋อ อ่า
AF8_ ขับทวิตเตอร์
โอเค
อ๋ออันนี้คือจะให้แบบว่าแฟนคลับเหมือนได้เข้าไปดูกันแบบใกล้ชิดส่วนตัวหน่อยอย่างนี้ใช่
อ๋อ ส่วนตัวส่วนตัว เป็น
ใช่
ไหม
Exclusive หน่อยนะฮะก็
ค่ะ
อ๋อ
ไปติดตามได้ไม่ว่าจะเป็น enJOY AF8 นี่คือ Twitter แล้ว
อ่
ใช่
ก็
า
ค่ะ
Joy AF8_ club
ก็
ใช่ค่ะ
นะครับก็ไปเจอกัน้ได้
เข้าไปดูได อุ้ยอยากไปฟังเสียงอย่างนี้อีกอ่ะหลายๆเพลงเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ผมนำเสนอนะคุณน่าจะไป featuring กับวงพาสเทลจริงๆเพราะว่าพี่ก้อเขามีเครื่องอะไรเงี้ย
อ่ะเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออมั่วแล้วมันเหมาะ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 มากนะครับก็ทั้ง 7และ29
เรื่อง เอ อดีดี
ไปเจอกับน้องจอยได้
ค่ะ
ทั้งแข่งขัน battle กับน้องแพรว
นี
นะค่รับแล้วก็ในส่วนของเต๋าด้วย
อันนี้มาแน่ๆ เออ
AF8 ด้วยก็ไปเจอกัน
เอา แล้วเวลาไป battle นี่แอบบอกเรานิดนึงได้ไหมว่านอกจากเรื่องของการร้องแล้วจะมี battle อะไรอีกไหมอะอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
เต้นมา
ก็
ใส่กันไหม
เฮ้ย
อาจจะความเซ็กซี
อ๋อ
่
เอาเว้ยเอาเว้ย
อ่ะความสวยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเว้ย
ของจ้าอาจจะเป็นสวยหวานแต่ของพี่แพรอาจจะเป็นเซ็กซี่
อ๋อ
ค่ะ
ต้องติดตาม
<laughs>
นะenJOY AF8 ไปติดตามกันได้ ก็ไป follow กันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
นะคะ
ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาเล่นเกมกันครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับว่า VJ จะแข่งขันกับน้องจอย AF8
อืม
กติกาง่ายๆก็พิมพ์ S วรรค1เชียร์ทิชา G20 นะครับและ
เอ้าเดี๋ยวก่อน
S วรรคฮะ
คนเดียวเหรอ
คนเดียวดิ
เอ้าเดี๋ยวบอกว่า
ถ้าเกิดฉันเล่นกับน้องมันก็กลายเป็นผู้ชายตัวเล็กๆแกล้งผู้หญิงตัวเล็กๆ
ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวบอกว่า
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
วิจัยอ๋อคนเดียว
นี่ไง S วรรค1เชียร์ทิชา G20 ครับ แล้วก็ S วรรค2เชียร์จอย AF8
นี
ส่งเข้ามา
่
8787 เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่นกันจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกก็ฉันด้วยแหละ เพราะเราแข่งกัน 3 คน
ก็ว่าสินะคะ
นะฮะอ่ะเชียร์เข้ามาครับ VJ หรือว่าน้องจอยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้มี1 MV นะคะจาก Music นั่นเองค่ะ
ใช่ครับกับเพลงนี้เลยเหมือนเดิมจุดจุดจุดไปทุกวัน
อีกหนึ่งเพลงเพราะๆไปฟังกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอยู่ต่อเสียงเล่นฮะคิวทิชาและน้องจอย AF8 ครับเบรกนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
ใช่แล้วนะคะเป็นเกมที่ต้องใช้มันสมองกับตัวเลขนิดหนึ่ง
ใช่คำนวณกันเพราะว่าเป็นเกมชื่อเกมว่าอย่ายี่เมตรนะ
ยาสรุปคุณจะเล่นกับดิฉันปะเนี่ย
เล่นกัน3คนไง
เล่น3คนเลยนะ
ดวลกันเลยก็พิมพ์ S วรรคหนึ่งถ้าเกิดคิดว่า VJ ชนะก็คือคิวและทิชา
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราเล่น2คนไม่ใช่เราโกงเรามีสิทธิ์แพ้มากกว่าด้วย
เออจริงนะ
นะครับแล้วก็ S วรรค2คือเชียร์น้องจอย AF8 กติกาเป็นอย่างนี้อย่า21 1คนมีสิทธิ์นับได้3ตัวเลขเช่นเริ่มที่พี่คิวก็1
อืม
2 3จอยก็4 5ก็ได้หรือจะ5ตัวเดียวก็ได้หรือ4 5 6ก็ได้รับได้3หลัก จบท้าย21อยู่ที่ใครคนนั้นแพ้
โอเค
ถ้าเกิดลงที่ชาลงพี่ถือว่าทีม VJ แพ้เลย
แพ้ไปเลย
แพ้นี่โดนทำโทษอะไรป่ะคะ
ไม่โดนทำโทษครับ
โอเค
แต่ว่าน้องที่
หอมแก้มพิธีกรครับ
อุ้ยตาย
นี่ทำโทษหนูใช่ป่ะ
น่า
ฮะ ฮะ
ทำโทษหนูหรือว่า
หอมแก้มพิธีกรนี่ทำโทษหนูวะล่ะครับ
ไม่แต่ว่าน้องๆที่สมมติเชียร์จอยเข้ามาจอยชนะไปก็จะได้มาเปิดของรางวัลกับเรา
ครับ
อ่
นะคะหรือ
ถูกต้องครับ
า
ว่าถ้าเราชนะเชียร์วีเจเข้ามาก็จะได้ไปเปิดของรางวัลกัน
ถูกต้องครับนะฮะอ่ะอย่า21เริ่มต้นที่น้องจอยแล้วกันตรงกลางแล้วไปทางทิชาแล้ววนมาพี่คิวโอเคไหม
เออมา ได้เลย โอเค
โอเคค่ะ
ไม่มีซ้อมไม่มีวอร์ม <laughs> เอาจริงเลยรอบเดียวจบพร้อมแล้ว
เสียเปรียบอ่ะ
3 4
หนึ่งสอง
3 4 5
6 7
แปด
9
10
11 12
13 14
15
16 17 18
19
20
เย้
<laughs> คือว่า
เดี๋ยวก่อนมันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอพี่คิวชนะแขกรับเชิญเนี่ย
เมื่อกี้ไม่คือเราบอกได้เลยหลักเกมเนี้ยคือห้ามใครลง17ปุ๊บอะมีสิทธิ์เสี่ยงแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรรู้ป่ะมันสามารถไล่ไป18
เอาเหรอ
19 20ได้
อื
แต่เมื่อกี้น้องจอยดัน17ตัวเดียวไง
ม อ๋อ
คือหนูมีสโลแกนอย่างเงี้ยค่ะคือว่าหนูไม่นิยมใช้สมองเยอะๆเพราะว่ามันจะสิ้นเปลือง
ครับ
เออ <laughs> นี่ต้องใช้ความสามารถอะไรอย่างงี้เนาะเออ
<laughs> ใช่
อ่ะใครที่เชียร์วีเจเข้ามาฮะช่วงหน้าเรามารับสายผู้โชคดีดีกว่าตอนนี้เป็นหนึ่งงานจากซูเปอร์จูเนียร์ครับ
ต่อเพลงนี้เลยค่ะโอป้าโอป้า
ได้กลับมาแป๊บเดียวนะจ๊ะ
ดีใจมาก
สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
ช่วยท้าวันนี้ฮะกับน้องจอยครับเดี๋ยวเราจะมารับสายผู้โชคดีที่เชียร์วีเจเข้ามา
ถูกต้องนะคะก็ไม่เป็นไรวันนี้ได้เล่นเกมเดียวเดี๋ยวซิงเกิลหน้าให้มาแก้แค้นใหม่
ครับ ใช่แ
ดีไหม
ค่ะได้
พ้แล้วรู้สึกไงบ้างครับจอย
ก็รู้สึกธรรมดา
ยังรู้สึกสวยๆอยู่
อ๋อ
ยังสวยอยู่
ยังสวยอยู่
ชอบตรงนี้แหละ
นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารับสายมาเรียบร้อยด้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ เอาพอทำเสียงสวยน้องไม่ตอบเลยชื่ออะไรตัวเอง
ชื่ออะไรครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฟังเสียงพี่ๆผ่านทางโทรศัพท์นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
น้องน้ำวันนี้อยู่กับจอย AF8 นะอยากจะพูดอะไรกับพี่จอย AF8 ไหม ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่จอยน่ารักมากค่ะคอย
ขอบคุณค่
อ๋อเขาค่ะก่อนแล้ว
ติดตาม
ะ
เขาค่อยพูด
งานพี่จอยอยู่ค่ะ
ของพี่จอยน่ารักมาก
เมื่อกี้ได้ฟังพี่จอยร้องเพลงสดๆเปล่า
ฟังค่ะ
เพราะไหม
เพราะค่ะ
เลิศเนอะ
กัน
<laughs>
น่ารักมากแต่ว่าทำไมถึงเชียร์เราสองคนเข้ามาล่ะ
ทำไมเชียร์วีเจเข้ามาล่ะ
จะไปเปิดแผ่นไพ่กันดีกว่ามา
ไป
นะคะตรงนี้เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน 1-9 ยกเว้นหมายเลข7นะจ๊ะหมายเลขไหนดีน้องน้ำ
เอ๊ะต้องไปทางไหนนะ
ไม่เป็นไรนั่ง
อย่างนี้แหละ
เอาหมายเลข 5ค่ะ
เลย
หมายเลข5นะครับเป็นเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินสูตรคอลลาเจนผสมวิตามินซีมาเลย
เย้ ได้อะไรเอ่ยโว้
ยินดีด้วยครับได้เสื้อยืดจากรายการสยามเล่นโลโก้ใหม่ของเราไป นะฮะคุณผู้ชมขอบคุณด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะอ้าวตอนนี้ช่วงท้ายๆแล้วต้องให้น้องจอยฝากผลงานกันซะหน่อยดีกว่า
ครับ ครับ จัดเต็มครับน้องจอยสวยๆครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีซิงเกิลของจอยนะคะ เพลงคนรักปากร้ายนะคะ ก็มี MV ออกมาให้ได้ดูแล้วสำหรับใครที่เมื่อกี้พลาดไม่ได้ดูไปนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่
ค่ะ
www.truemusic.com หรือว่าถ้าอยากจะโหลดเก็บเอาไว้
ครับ
ฟังเองก็เว็บเดียวเหมือนกัน truemusic.com ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะเอาไว้เป็นริงโทนนะคะ ก็ใครใช้ True Move อยู่ก็โทรไปที่ 2222 ค่ะ
เออ
ครับผม ขอบคุณน้องจอยด้วยแล้วกันติดตามน้องจอยได้ใน Twitter นะฮะกับ enJOY AF8 หรือว่า joyaf8_club ก็ได้
ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปตามคอนเสิร์ตที่เขาจะ
คะ
battle กันนะครับกับน้องแพรวแล้วก็เต๋าด้วยในวันที่ 7 เมษายนแล้วก็ 29 นะครับวันนี้สนุกสนานมากครับขอบคุณมากครับจอย
ค่ะ
AF8 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าเรากลับมาฮะบอกคุณสมบัติดีๆกันดีกว่ากับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินกับคิวและทิชาคร
ะ
ถูกต้องนะตอันนี้ไปดูหนึ่งเพลงเนี่ยจากพระแพง
บ
featuring กับเป้วงไม้กับเพลงนี้เลย
พูดสิ just talk ว้าว นี่พี่เจริญมีอะไรจะมาให้ฟัง
อะไรหรอ?